สวัสดีเด็กผีทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยช่องเด็กซ่าแมนยูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเด็กซ่าด้วยนะครับเริ่มต้นด้วยข่าวเอริก เทนฮากกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่ได้คายไม่ออกกับผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาสรุปใครดีกว่าควรส่งใครออกสตาร์ทเป็นตัวจริงดาโลหรืออารอนวันบิสกา ถ้าย้อนกลับไปในช่วงต้นฤดูกาลเราแทบไม่ต้องมาถกเถียงกันเรื่องนี้เลยเพราะชัดเจนว่าดิโอโก ดาโลคือตัวเลือกแรกในตำแหน่งแบ็คขวาของเอริก เทนฮากแบบที่วานบิสกาเทียบไม่ได้เลยล่ะตอนนั้นดาโลไม่ใช่แค่เป็นแบ็คขวาที่ดีกว่าวานบิสกาในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นตอนนั้นดาโลไม่ใช่แค่เป็นแบ็คขวาที่ดีกว่าวานบิสกาในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ด้วยฟอร์มของเขาแบบนั้นเขาน่าจะเป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกเลยด้วยดาโลเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยมในตำแหน่งดังกล่าวในขณะที่เพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างอารอนวันบิสกาแทบจะถูกลืมไปเลยจากทั้งเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอลเพราะโอกาสลงเล่นของเขาในฐานะหนึ่งใน11ผู้เล่นตัวจริงภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างเอริก เทนฮากนั้นดูอยู่ไกลเหลือเกินในตอนนั้นจนถึงขนาดว่าซัมเมอร์ที่ผ่านมาสโมสรได้แจ้งให้กับอดีตผู้เล่นของคริสตัลพาเลซรายนี้สามารถเก็บเข้าของย้ายออกจากรังโอลด์ทราฟอร์ดไปได้เลยด้วยซ้ำตอนนั้นทุกคนรวมถึงแฟนบอลต่างก็คิดว่าการย้ายทีมจะเป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับทั้งสโมสรและอาชีพการค้าแข่งของอารอนบันบิสกาเองด้วยแต่ดูเหมือนว่าตลอด 6 เดือนที่ผ่านมาหลายสิ่งดูเปลี่ยนไปฟอร์มของดาโลเริ่มเอาแน่เอานอนไม่ได้ในขณะที่วันบิสกาสามารถยกระดับฟอร์มการเล่นของเขาขึ้นมาได้อีกครั้งจนทำให้เอริก เทนฮากที่ดูเหมือนว่าไม่เคยสนใจแข้งรายนี้เลยต้องใจอ่อนและเริ่มให้โอกาส วานบิสกากลายเป็นตัวเลือกลำดับแรกก่อนดาโลในตำแหน่งแบ็คขวาซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใครแม้แต่จะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อต้นฤดูกาลแต่ตอนนี้ต้องบอกแบบนั้นเลยว่าวานบิสกาคือนักเตะที่ดีกว่าในสายตาของนายใหญ่ชาวฮอลแลนด์เมื่อเทียบกับดาโลเมื่อถูกถามว่าชอบใครมากกว่าระหว่างดาโลและวานบิสกาอาจารย์เทนฮากพูดไว้อย่างน่าสนใจแบบนี้ครับเด็กผี ทั้งคู่มีจุดแข็งที่ต่างกันนะวานบิสกาจะดูแข็งแกร่งกว่าในแง่การป้องกันแต่มีจุดอ่อนคือเรื่องเกมรุก ส่วนดาโลแม้จะสามารถช่วยทีมเล่นเกมรุกได้ดีกว่าแต่จุดอ่อนของเขาก็คือเกมรับเพราะงั้นโดยรวมแล้วผมจึงคิดว่าพวกเขาเป็นนักเตะที่ใกล้เคียงกันมากๆนะ ฉะนั้นการตัดสินใจของผมว่าจะส่งใครออกสตาร์ทเป็นตัวจริงมันขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังจะลงสนามไปเจอกับใครมากกว่านั่นคือสิ่งที่ผมในฐานะผู้จัดการทีมต้องประเมินและตัดสินใจเลือกผู้เล่นตามแท็กติกในแต่ละเกม แต่เอาละครับเด็กผีแม้ว่าอาจารย์เทนฮากกำลังพยายามอธิบายว่าดาโลและวานบิสกาเป็น2นักเตะในตำแหน่งเดียวกันที่ใกล้เคียงกันมากๆแต่ความจริงที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยสถิติที่เป็นตัวเลขนั้นบ่งบอกชัดเจนว่าตอนนี้วานบิสกาคือผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาที่อยู่ในใจของอาจารย์เทนฮากมากกว่าดาวเตะสัญชาติอังกฤษวัย 25 ปีได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริง 8 ครั้งจากทั้งหมด 9 เกมหลังสุดที่ผ่านมา มันจึงตอบทุกข้อสงสัยได้อย่างดีครับว่าตอนนี้อาจารย์เทนฮากชอบวันบิสก้ามากกว่าดาโลสำหรับตำแหน่งแบ็คขวาดังกล่าว ตลอด 9 เกมที่ผ่านมามีเพียงเกมเดียวที่เขาต้องนั่งเป็นตัวสำรองนั่นคือเกมที่ยูไนเต็ดเจอกับแอสตันวิลล่าแต่ความจริงในเกมดังกล่าวที่วันบิสก้าต้องนั่งเป็นตัวสำรองก็มีเหตุผลครับ นั่นคือว่าหลังเกมกับวิลล่า3วันยูไนเต็ดต้องฟาดกับไบรตันที่กำลังท็อปฟอร์มที่สนามเวมบลีย์กับศึก FA คัพรอบรองชนะเลิศ อาจารย์เทนฮากเลยตัดสินใจพักวันบิสก้าเพื่อให้พร้อมในการรับมือกับคารูมิโตมะ และการตัดสินใจดังกล่าวของเอริกเทนฮากก็ได้ผลที่ดีมากๆด้วย เพราะ3วันต่อมาที่สนามเวมบลีย์วันบิสก้าสามารถจัดการมิโตมะได้อยู่หมัด และเป็นปีกไบรตันเองที่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าวันบิสก้าเป็นผู้เล่นที่ต่อสู้ด้วยยากมากๆ เขาแข็งแกร่งมันยากมากๆเลยสำหรับผมที่จะเอาชนะเขาในการดวลตัวต่อตัว ผมยอมเขาเลยล่ะ ฉะนั้นจนกว่าดาโลจะสามารถหาฟอร์มเก่งของเขาเหมือนในช่วงต้นฤดูกาลได้อีกครั้ง ตำแหน่งแบ็คขวาคงต้องยกให้กับวันบิสก้าไปก่อนในตอนนี้ แต่อย่างไรก็ตามครับข่าวดีสำหรับดาโลในตอนนี้คือหากมองย้อนไปดูสถิติเดิมของวันบิสก้า จุดอ่อนของเขาคือเขามีฟอร์มที่ไม่ค่อยจะแน่นอน ช่วงไหนเล่นดีก็แม่งเล่นโคตรดีจริงๆ แต่เมื่อถึงเวลาฟอร์มหลุดก็หลุดและออกทะเลไปง่ายๆ โดยไม่มีเหตุผลให้ต้องอธิบายเช่นกัน จึงน่าสนใจอีกว่าตลาดซัมเมอร์นี้อาจารย์เทนฮากและสโมสรจะตัดสินใจอย่างไร จะซื้อแบ็คขวาตัวใหม่เข้ามาเพิ่มเติมอีกไหม หรือสลับใช้ดาโลและวันบิสก้าต่อไปแบบนี้ แฟนผีหลายคนบอกว่าสโมสรน่าจะซื้อแบ็คขวาที่สามารถรักษาฟอร์มการเล่นได้อย่างสม่ำเสมอมากกว่าทั้งดาโลและวันบิสก้าเพื่อว่าอาจารย์เทนฮากจะได้ไม่ต้องปวดหัวเกมต่อเกมว่าจะส่งใครลงเล่น แต่ปัญหาคือมีอีกหลายตำแหน่งครับที่เอริกเทนฮากจะต้องโฟกัสมากกว่า เช่นกองหน้าเป็นต้น จึงไม่แน่ว่าเขาอาจจะตัดสินใจพยายามช่วยยกระดับฟอร์มการเล่นของทั้งดาโลและวันบิสก้าให้ดีกว่านี้ให้ได้ต่อไป แล้วเด็กผีล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ สรุปใครดีกว่าดาโลหรือวันบิสก้า แล้วสโมสรควรต้องซื้อแบ็คขวาใหม่อีกไหมตลาดซัมเมอร์นี้ เอาดีๆเบื่อหน่ายกับข่าวว่าตระกูลเกลเซอร์จะขายทีมแล้วนะ ไม่รู้จริงหรือมั่วแต่เอาหน่อยละกัน ล่าสุดสื่อแชร์อีกแล้วครับว่า ตระกูลเกลเซอร์เลือกแล้วที่จะขายหุ้นสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้กับใคร เดอะซันสื่อจอมแฉของอังกฤษรายงานว่าโจเอลและอัฟรามสองพี่น้องตระกูลเกลเซอร์ตัดสินใจแล้วว่าจะขายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและพวกเขาสนใจข้อเสนอจากเซอร์จิมแรดคลิฟมากที่สุดแรดคลิฟผู้ก่อตั้งเอเดสบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเคมีภัณฑ์เป็น2ตัวเต็งร่วมกับเชคยัสซิมบินฮามัดอัลธานีซึ่งอยู่ในกระบวนการเจรจาเทคโอเวอร์นานถึง 5 เดือนแล้ว และมีการยื่นประมูลถึง 3 รอบโดยครั้งสุดท้ายนั้นยื่นไปเมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้เอง และล่าสุดตระกูลเกลเซอร์เลือกแล้วว่าข้อเสนอของแรดคลิฟเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการ และการประกาศอย่างเป็นทางการอาจจะเกิดขึ้นในเร็ววัน สื่อระบุว่าเกลเซอร์นั้นไม่อยากจะขายหุ้นของสโมสรแบบเต็มจำนวน เพราะพวกเขายังอยากจะถือหุ้นบางส่วนมากกว่า แต่เรื่องนี้เชื่อว่าขัดต่อความรู้สึกของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่น้อย และแม้ว่าข้อเสนอจากกาตาร์มีมูลค่ามากกว่าแรดคลิฟที่ตีราคาที่ 5,000 ล้านปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยก็จะได้ตัวเลขกลมๆอยู่ที่ประมาณ 225,000 ล้านบาท ในขณะที่ข้อเสนอของกลุ่มทุนจากกาตาร์ตีมูลค่าสโมสรสูงถึงเกือบ 6,000 ล้านปอนด์แต่พวกเขาจะเข้าเทคโอเวอร์สโมสรเพียง 50% เท่านั้น อย่างไรก็ตามเป็นที่เข้าใจกันว่าแรดคลิฟกำลังเสนอข้อตกลงที่จะบีบให้ตระกูลเกลเซอร์ต้องออกจากการเป็นผู้ถือหุ้นรายย่อยของสโมสรหลังจากผ่านไป 3 ปี เพื่อให้เขาสามารถบริหารทีมได้อย่างเต็ม 100% ตามแนวทางที่เขาต้องการ รวมถึงตามแนวทางของแฟนผีทั่วโลกด้วย แต่อย่างไรก็ดีข่าวนี้ก็คงต้องรอติดตามกันดูต่อไปนะครับ ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่เด็กซ่าแมนยูนำมาฝากกันในวันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ